ไป อ่ะแดนเซอร์สรุปตัดเกินคินดองออกนะ
เอาโอเคครับพี่น้องตอนนี้คือประชุมเสร็จสับเรียบร้อย
เออมีนกระหอมมีนกระหอม
นะครับ
คิดถึงพยาไหม
มีนกระหอมปัดออกข้างหนึ่งไม่ต้องลงลงไฮดรอลิกเพราะเดี๋ยวไฮ
ว่าไดเด้
ฝากย่าลูก
ดรอลิกมันมาไม่ทัน
ฝากย่าย่ามี
ไปเพลงนึงดิ
ไอ้กรุงเทพคนหลายนะพ่อ
อย่างหาเลยครับ ไปเอาเก้าอี้ไปคืนพ่อโจ นะพ่อถือ เอา
เอา
สวัสดีครับพ่อประธานห้าง
พี่ใหญ่พี่ใหญ่พี่ประธานห้าง
ยอดเลยครับ
ว่า
ก็ยังว่าไม่ได้เราสิถามหรอกสิถามบอกมันได้พ่อสิขึ้นเตยได้คือ บ้านใดสิขึ้นเตย
กรุงเทพแป๊บเดียวได้พอ
ขึ้นเนี่ยประเดี๋ยวตีมีสุดเทศอยู่
เอาแล้วร้องเพลงเดียวแล้วก็บ่มีเสียงอยู่
บ่มีมาอะไรให้พ่อบ่
มี
มีมาอะไรให้พ่อ
มีอยู่
มีมาให้หนัก
อีหยัง
เงินบาท
โอ้เมื่อนั้นน่ะช่องกอดโอ้ไพ่เป็นไพ่ซี่
เอาร้องเพลงโชว์เพลงเดียวแล้วก็บ่มีเสียง
หางเคียงนึง
มือเทียน มือเทียน
แมน
อุ้มผู้สาวน่ะอุ้มผู้สาวลงเวที
พี่แดนเซอร์โต๊ะเลย
เออ
ตกกอง
หัวจะฟาดบ่
ฟังหมอลำก่อนเลยจ้ะ กินโซน อย่าบอกเมื่อเลย
พักกันมาก็ใส่
ทาบงไหนไปที่
เห็นคอนเทนต์เด้อเห็นคอนเทนต์แม่มาหอดแม่ เอาแม่ไปออกช่องพี่ประธานนี่แหละคนหลายๆไหม
นี่
นี่ดิสร้างช่อง
จ้าจ้า
พักกันมาได้ใส่
บ้านเมียผมอยู่ใกล้ๆ
เอาบ่
จำพอมา
อยู่สี่กิโล พ่อโจอะไรบอกพ่อโจร้องเพลงเห็นก็ร้องร้องเพลงเดียวแล้วแบบเมียอะไร
บอกให้ร้องก็ไม่
โอ้เห็นป้ายติดอยู่อยู่ ตอนนี้นะ
จะก่อน
บอกผมเพิ่ม
เลยเนี่ยจะก่อนนึง
บอกผมเพิ่มก่อนเต็มเนี่ย
อุ้ยขึ้นยังขึ้นจะคอนเสิร์ตเบิร์ดปีไม่ค่อยเสิร์ต
เสียแล้วออกฉากแดง
มาไหนพ่อที่
โอ้ย
บอกพญามีแล้ว
เออมาไหนพ่อที่ละ
ขึ้น เห็นจะเนาะโอ้ยอย่ามาขึ้นคู่หลาทองก็จะมาสิบ่เบิ่งหลา
กำลังใจลูกสาว กำลังใจ
หนาวเดี๋ยวคุณเอง
ผมมาสามหมื่นลูก ลูกก็ทำ แม่มาโอมาหลอกไปหาอยู่พัทยาเนาะ ไปไทย เออระยองระยอง
บกส
ไปไทยเรื่องที่ว่านสือ เมื่อเอาเงินให้อีหลาอีหลาบ่บ่เอาพร้อมเด้
วันนี้
อีหลาบ่เอาไว้ใช้น้ำหน่อยๆพ่อบ่เอาน้ำเพิ่นดอก
วันนี้มาให้ในนามไฟโอนะผมมาในนามไฟโอ สามหมื่น ครับไฟโอในนามสามหมื่น
นี่ผมก็เนี่ย
นี่ผมบอดีเซ็น
โอ้คือหนาวเนี่ย
หนาวบ่
ตัวหลักนักแสดงไทยอ้อ
เย็น
อายุหนึ่งล้านเลย
นี่สุดอุญูอาญาองหญิงตอบโจทย์แห้ง
แมน
วันนี้เราเล่นอยู่อะไรนั่นโพสีสุวรรณ
ครับบ้านบ้านไม่เท่า
บ้านแม่เท้า คนทางนครพนม
หนาว
เซียนนท์เราเป็นคนบ้านไหน
เราเป็นคนบ้านเพง
เอา
นครพนม
มาแล้วว่าไปว่าอยู่แม่เท้าบันไปเท้าผม
ก็บ้านเราอยู่บ้านเพงนี่
บ้านไฟ
แต่ว่าคนละเพงกับบอสโจดิ
เออ บ้านไฟอยู่ติดโขงเด้ อยู่ติดทางโขงคุณมึงเลยเจ้ามูจักบอก
เออ
โอ้ยนครพนม
ยืนเฉยๆนะให้ให้ทีมงานเดินผ่านสี่ล้านคนดู
เอาเมียเอาล่องล่องมึงมาเจ้าล่องคลิปนี้
หนูไปแต่งหน้า
มาเดี๋ยวดิพ่อนี่นี่เอาล่องคลิปคลิปคลิปนี้เอา
จับง่ายหมดละคือว่าเอาเท่งไหนอ่านี่คือว่าเอาตอนเท่งไหน
คลิปนี้เหนียว
ไอ้นี่อยู่ข้างหลัง
เอออย่างเดียวเอาเปิด เอาจะคลิปนี้
แคบ
คลิปเดียวตอนนี้คลิปเดียวคุณกำลังดูเยอะ
เดี๋ยวกับพ่อโจย่างครับผมอีกแม่
ยางกายซื่อ
เมื่อมาคลิปนี้จะมีคนมึงพ่อ
ลาดบ่
แค่ย่างผ่านเลย
พ่อแสนวิวบ่
บ่แล้วว่าพ่อพ่อพ่อโจเขานะ
พ่อปอบดำครับพี่ประธานห้างย่างไก่มามาเดินมา
เอ๊ะกล้องไหนกล้องไหน
กล้องนี้
ต้องนี้ค่ะ
เอาผู้ใด
พูดเมีย
ประธานประธานห้างย่างบ่
ย่างครับ
พวกยุกากาก
คลิปเป็น
เขายืนเขายืนเพิ่นเพิ่นย่าง
อ่าลองดูว่าคลิปนี้ประมาณเท่าไหร่ พี่เราจะไปมองยุเพจหนุ่มโจสาวน้อยเฮฮามาเสด็จ พี่ประธานดูแล้ว
นี่ก็หัวไปทาง
อ่า
ถ้าถึงร้านล่ะ
ตอนนี้ไปถึงอิสราเอลแล้วบางคลิป
ร้านล่ะ
คลิปนี้ถ้าถึงร้าน
มีการบนกันเกิดขึ้นแล้วบัดนี้ อาบน้ำอาบน้ำแข็ง
ย่างทุกคลิปไปย่างทุกมืออยู่
เออ
มองหน้าเลย
ย่างมาหอดหรอ
แบบเก๋าหลายนะ
ไอ้ทัวร์ที่คุณลง
เราคิดคอนเทนต์บ่
อัพเลยลงแล้วอัพเลยเอา
ไม่ล่ะ
เออเอาลองพิสูจน์ดูเอาแค่แค่เดินดูเดี๋ยว
เปิดดีดี
แม่แม่ไม่ยืนอยู่หาก่อน บัดนี้คนมันเป็นล้านมันก็สิว่ามันอีกเด้บัดนี้คนมันย้อนไฟมีเงินเสียไปนี่
เสีย
อ่ะ
ยาวดีนะครับ
ต้องมาดบ่ครับเนี่ย
หมอมันก็ยืนเสื้อ หนึ่งสองสาม
ลงเลย
เด็กส่ง
คือหากินไงลงมึงว่าคนอยู่มึงว่าแสนเหรอเออท่าแล้วนี่เจ้าพ่อติ๊กต็อกมาเลยนี่เจ้าพ่อติ๊กต็อกมาเลยนี่เดี๋ยว เออเจ้าพ่อติ๊กต็อกมาเมืองว่าคลิปนี้สิบคนมึงก็
ย่างแค่นี้
เออไปไปเลย
หากินง่ายขนาด
เอาเลย
มีแต่ยางกับลมสิ
เอาลงช่องมีประธานเนี่ยมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว เอาช่องลงช่องมีประธานไหนโม่เป็นยังเอา เออเอา
ย่างย่างคือกันนี่แล้ว
เอาลงช่องมีประธานมาเดี๋ยว
เอาก็เจ้าคือกล้องน้อยแท้
เอาเป็นกล้องนี่มีอย่าง
กล้องน้อยแท้ กล้องนี่คือน้อยแท้ จิกลิกไงจิกลิกหาย
ยางแนมเขาบอกยาง
เดี๋ยวให้เห็นจะไหน
ย่างย่าง
เออเอา
ลมบ่
ตัวเย่ไหม
บักเจ้าดิเกินบักเจ้า
ยังไม่ได้พอคลิป
เร็วเกินบักเจ้ามา เออ
เดี๋ยว
เร็วเร็วบักเจ้ามา
อุ้ยหนาว
อันนี้อันนี้ลงช่องที่ประธานเนาะลงช่องเปิดที่ประธานห้าง ช่องประธานห้างคนติดตามเพจเพจแท้ มากกว่าล้านคนอ่าคนอยู่ใส่ครับนี่
ดวลกันวะ
เฮ้ยชิปดวลกันแล้วฮะ
สู้เราเลย
ผมสู่เราเลยดอกว่าเราโอ้ยเจ้าพ่อ เจ้าพ่อเลี้ยวกับเจ้าพ่อติ๊กต็อก อ่า
เอาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวรอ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 เงาจะเบิ้ง
รอบพระเอก
รอคนสูงที่สุดขึ้นเลยกัน เงาไหม
รอเงาลง
พี่แหลมฉบับ
โอ้ย
ใส่
แหลมซาลันว่าแม่นแหลมสะบัง
พี่แหลมฉบัง
อันนี้ก็ไปเปลี่ยนชื่อเขามาอีกแล้ว
เอาปกติละกันเออแล้ว
แหลมยังก่อนแหลมสะบัง
พี่แหลมฉบัง
ไม่ใช่แหลมซาลัน
คือเฮ็ดไงเนี่ยเฮ็ดชีพเอาเฮ็ดพี่เฮ็ดไงย่างไกลกันนี่เนี่ย โอ้ สิมีคนเมืองอยู่ติวะ
โอ้ยข่อยไปยังเฮ็ดข่อยไปเฮ็ดคลิปก็บอกชดงานกายกันสิมีคนเบิ่งพอลอยคนมา
เฮ็ดละมาไป
มาแล้ว
เออ
บูใส่เสื้อไหม
อ้าวอีหลายอย่างออกก่อน
ยาง ค่อยยางไป
ไปเลยดินี่
นำเลยครับฟัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านนี่มาให้แล้วท่านนี่
เห็นแล้วออกหน้ากระไดตัว
โอ้
เกือบเกือบไอ้เจ้าเกือบ
เป็นไม่ดีเลยมันจะมีคนบางคนหาเมื่อนอยู่เลย เออลงเลยเอาไปลงเลยเอา
ลงก่อนได้เปรียบลงก่อนได้เปรียบเขาลงก่อนได้เปรียบ
เอาเอาแม่ ฆ่ากันเลยครับว่าเอา
ไปแล้วเด้อ
วันวันนี้มาคัดมาเกิดหรอก
พ่อไปแล้วเด้อ
อ่าไปลงไปทางหน้า
ไปแต่งหน้า
เออโอ้
พี่แหลมฉบังมาดิ น้องอุ๋งอิ๋งตั้งชื่อให้พี่แหลมฉบังว่าซั่น
นี่แหลมฉบังมาแต่อุ้งอิงตั้งให้
คือคือมี
ก็เลยได้ซื้อนี่ซ้
<laughs> ไปใส่พี่บอล ไปเด็ด
วัดกันแล้ววัดกันแล้ว
เออ เอาโอเคครับเป็นคลิปสนุกสนุกนะครับ
challenge เลย challenge กันเลย
เออ challenge เลย
ฝากนะครับเพจประธานห้างกับเพจหนุ่มโจยฮาพาเสด็จนะครับ เป็นคลิปที่ม่วนๆนะครับเอาคลิปนี้ฝากพี่น้องตำหนิอยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้คนครับ